สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าม๊อก ในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะพาเพื่อนๆมาบำรุงถุงเงินถุงทองนะคะ นี่คือถุงทองค่ะ ถุงที่ปลายใบนะคะ เขาใหญ่มากเลยค่ะ ลักษณะใบเขานะคะ สีเขียวนะคะ ลายด่างจะเป็นสีเหลืองค่ะ ใบนี้นะคะเป็นถุงทองค่ะ ลักษณะใบนะคะ จะคล้ายๆรูปหัวใจค่ะ หรือจะจะคล้ายๆผีเสื้อก็ได้นะคะ ใบนี้ถุงเงินค่ะ ด่างก็จะเป็นสีขาวนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาบำรุงเขานะคะ ให้ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะ เร่งการแตกหน่อแทงหลอดนะคะ พร้อมกับบำรุงใบให้ใบสวยงามใบแข็งแรงนะคะ ก้านแข็งแรงค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ใบเขาสวยมากเลยค่ะ ลายด่างเขานะคะ ใบนี้ใบแรกๆของเขานะคะ นี่ค่ะ เริ่มจะมีขอบนะคะ ขอบเขาจะเริ่มไหม้นะคะ แต่เขาไม่ได้เป็นเป็นเชื้อราหรือเป็นโรคอะไรนะคะ ใบนี้เขาเป็นใบแรกๆของเขานะคะ ก็จะ โรยไปตามเวลาของเขานะคะ แต่ว่านี่ค่ะ ก้านเขายังแข็งแรงอยู่นะคะ เราก็จะมาบำรุงเขาต่อนะคะ ใบเขายังสดอยู่นะคะ อันนี้ถุงทองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีสี่ใบนะคะ แล้วก็หยิบแทงหลอดอีกใบนะคะ ค่ะ เราก็จะมาทำสูตรบำรุงเขานะคะ ให้ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะ ให้ลำต้นแข็งแรง ให้รากแข็งแรงนะคะ เร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะ แทงหลอดนะคะ พร้อมกับบำรุงใบ ให้ใบสวยใบใหญ่ใบอวบนะคะ แล้วก็แข็งแรง สีสันสวยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของป้าม๊อกก็จะมีนี่ค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะใช้อยู่ที่ห้าลิตรนะคะ ในน้ำซาวข้าวนี้ก็จะมีวิตามินนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ สำหรับ ต้นไม้ของเรานะคะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนี้ก็จะมีวิตามิน บี รวมนะคะ บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง ค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะคะ แล้วก็ยังจะช่วยบำรุงลำต้นนะคะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ เร่งการแตกหน่อแตกกอบำรุงใบให้ใบสวยงามด้วยค่ะ ต่อมาก็ผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุง รากนะคะ ทำให้รากแข็งแรง รากเดินดีนะคะ เร่งการแตกรากแตกแขนงนะคะ พร้อมกับ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ทำให้ลำต้นสวยงามนะคะ ลำต้นแข็งแรงบำรุงใบได้ดีเลยค่ะ ต่อมาก็กะปิค่ะ อันนี้ป้าม๊อกก็จะใช้กะปิเป็นตัวช่วยเลยนะคะ เพราะในกะปินี้จะมีตัวเคยนะคะ ซึ่งมี ประโยชน์มากนะคะ สำหรับต้นไม้ของเรานะคะ จะช่วยเร่งรากนะคะ เร่งการแตก แขนงแตกกอได้ดีนะคะ พร้อมกับ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ป้าม๊อกก็จะใช้กะปินะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆ หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ เราก็จะละลายน้ำนะคะ นิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ละลายกะปิเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เทลงไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ หนึ่งฝานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วป้าม๊อกก็จะตามด้วยชูรสนะคะ เสร็จแล้วนะคะป้าม๊อกก็จะใช้ชูรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เมื่อ ส่วนผสมของเรานะคะ ละลายแล้วนะคะ เราก็จะนำไปรดกันได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมารดกันเลยนะคะ รดไปที่ โคนเขาเลยนะคะ ลำต้นเขาเลยค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ กระถางใหญ่เราก็รดไปสักสองแก้วนะคะ สูตรนี้นะคะ จะช่วยเร่งนะคะ การเจริญเติบโตนะคะ แตกหน่อแตก กอได้ดีนะคะ พร้อมกับเร่งใบนะคะ ให้แทงหลอดแทงใบได้เร็วขึ้นนะคะ ทำให้พุ่มใหญ่ใบสวยนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ เราก็จะลดไปที่โคนต้นเขาเลยนะคะ ใบเหลืองใบไหม้นะคะ เขาก็จะ หายนะคะเพื่อนๆ ลดไปเลยค่ะ ค่ะ เขาก็จะ แทงหลอด ออกมาใหม่นะคะ สีสันเขาก็จะได้สวยนะคะ สูตรนี้นะคะป้าม๊อกก็จะใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งก็ทำไม่ยากเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ป้าม๊อกทำมาแล้วนะคะ รับรองเลยค่ะ เห็นผลเลยนะคะ ใบของเขานะคะ จะสวยงามใบใหญ่นะคะ หลายจุดลายด่างสวยนะคะ ลำต้นเขาก็จะแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะช่วยเร่งการแทงหลอดแตกหน่อได้ดีเลยล่ะค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ของเราก็หาได้ไม่ยากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบขอบเหลืองขอบไหม้นะคะ เขาก็อยู่กับเรานานนะคะ โดยไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ